สวัสดีทุกท่านครับผมมาฟังอัปเดตดัชนีดาวโจนส์กันนะครับ ดัชนีดาวโจนส์นะครับ ก็มีการปรับตัวร่วงลงมาเนื่องจากความกังวล ในเรื่องของผลโหวตเกี่ยวกับเพดานหนี้นั่นเองนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าราคานั้นยังคงอยู่ในกรอบของ demand สามหมื่นสองพันแปดร้อย ถ้วนนะครับผมกรอบเนาะ สามหมื่นสองพันเจ็ดร้อย ถ้วน นี่จะเป็นในส่วนของแนวรับหรือ demand zone นั่นเองนะครับผม หลังจากที่ผลโหวตได้จบลงไปนะครับ ตัวราคานั้นก็มีการตอบสนองข่าวนะฮะ มีการมีเอฟเฟกต์นะครับผลักดันราคาขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดนะครับผม จากนั้นนะครับ แล้วทำไมตลาดยังไม่งัดตัวขึ้นสักทีล่ะนะครับ ยังคงเหลืออีกหนึ่งตัวเลขนั่นก็คือตัวเลขการจ้างงานนั่นเองเนาะตามทางตามแนวทางเทคนิคนะครับ มองย่อ buy เนาะโซนนี้ก็เป็นโซนที่เหมาะแก่การเข้าออเดอร์แล้วนะครับ ในส่วนของแนวต้านมีตรงไหนบ้างนะฮะ แนวต้านนะครับ ถัดไปนะครับ ก็จะเป็นจุดที่เขาเคยทดสอบไปแล้วก่อนที่จะกดตัวลงมาที่ สามหมื่นสามพัน นะครับผม แนวต้านถัดไปนะครับ สามหมื่นหนึ่ง สามหมื่นสามพันหนึ่งร้อย นะครับผมเป็นแนวต้านที่ถูกเบรกแล้วก็กลับลงมาทดสอบตัวเองอีกรอบหนึ่ง และแนวต้านถัดไปนะครับ สามหมื่นสามพันสองร้อยห้าสิบ นี่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็ยังคงไซด์เวย์ยังคงรอตัวเลขการจ้างงานอยู่ ฉะนั้นแล้วในกรอบนี้นะครับผม เล่นย่อ buy ก่อนนะครับส่วนแผนของการเด้ง sell เดี๋ยวว่ากันอีกที ถ้าหากว่ายืนหรือขึ้นไปสัมผัส สามหมื่นสามพัน ได้นะครับทำลายกล่องแนวต้านตรงนี้ได้นะครับ ก็มีความเป็นไปได้นะฮะมีสัญญาณในการที่จะเปลี่ยนแปลงโครงสร้างผลักดันราคาขึ้นไปเพื่อทดสอบ สามหมื่นสามพันสองร้อยห้าสิบ นะครับผมถ้าพันขึ้นไปได้ก็มีโอกาสขึ้นไปถึง สามหมื่นสามพันสามร้อย นะครับผม ห้าสิบ ประมาณนี้เอาละครับผมในส่วนของการอัปเดตนะฮะแนวรับแนวต้านในวันนะครับ time frame สี่ ชั่วโมงก็ประมาณนี้นะครับ ถ้ามีเพิ่มเติมอย่างไรนะเดี๋ยวจะแจ้งเข้าไปให้ทราบนะครับผมสำหรับเช้านี้สวัสดีครับ